สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนมาพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องราว แล้วก็ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop และสำหรับเรื่องที่เราจะนำมาพูดในวันนี้ก็คือ แฮชแท็กหนึ่งใน Twitter นะครับที่กำลังมาแรงที่สุด นั่นก็คือ แฮชแท็ก KingDoubleBDay นะครับซึ่งก็มียอดทวิตสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านทวิตเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กที่เป็นภาษาเกาหลีที่ควบคู่มากับ KingDoubleBDay เลยนะครับแต่มียอดทวิตสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านทวิตเลยนะครับพอเราลองกดเข้าไปส่อง แฮชแท็ก KingDoubleBDay นะครับก็พบว่ามันคือ แฮชแท็กอวยพรวันเกิดแบมแบม GOT seven นั่นเองนะครับในวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า โดยในแฮชแท็กนี้ก็จะเต็มไปด้วยคำอวยพรต่างๆของแฟนคลับชาวไทยนะครับที่พากันอวยพรให้กับแบมแบมในอายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์แล้วก็มีการทำคลิปอวยพรวันเกิดแบมแบมในการขึ้นจอ แอล อี ดี ต่างๆโดยที่แฟนคลับของแบมแบมก็ได้ร่วมกันทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์วันเกิดโดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Double B Project นะครับมีทั้งการบริจาคอาหารให้กับศูนย์เลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็โปรเจกต์ช่วยเหลือคนไร้บ้านให้อิ่มท้องนะครับก็ยังมีการทำคลิปเซอร์ไพรส์แบมแบมในการขึ้นจอ แอล อี ดี ต่างๆทั่วกรุงเทพนอกจากแฟนคลับของแบมแบมที่มาร่วมใจกันอวยพรวันเกิดให้กับแบมแบมแล้วนะครับก็ยังมีดาราอีกหลายๆท่านที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับแบมแบมนะครับอย่างเช่นคุณก๊อฟ Fucking Hero ที่มาอัพ ไอ จี ส่วนตัวโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับแบมแบมโดยใช้แคปชั่นว่า Happy Double B Day แล้วก็แท็กแบมแบมแล้วก็อีกคนนะครับก็คือคุณหนุ่มกรรชัยโดยที่คุณหนุ่มกรรชัยได้มาอวยพรวันเกิดแบมแบมในช่วงท้ายของรายการข่าวใส่ไข่แล้วในฝั่งของเจ้าของวันเกิดก็ยังมีการเซอร์ไพรส์กับแฟนๆเหมือนกันนะครับโดยที่แบมแบมได้มาไลฟ์ผ่าน V Live เพื่อที่จะให้แฟนคลับทุกคนได้อวยพรวันเกิดแบมแบมผ่านไลฟ์นี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอีกโมเมนต์หนึ่งที่เหล่าแฟนคลับก็จะได้ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับแบมแบมผ่านหน้าจอนะครับซึ่งจากที่เราได้ถ่ายทวิต King Double B Day มาเราก็เห็นว่าแฟนคลับจำนวนมากเลยได้นำเอาเค้กมาวางไว้ตรงหน้าจอนะครับเหมือนกับว่าได้ให้แบมแบมได้อธิษฐานวันเกิดตัวเองผ่านไลฟ์นี้แล้วโมเมนต์น่ารักก็อยู่ตรงที่พอแบมแบมอธิษฐานเสร็จแล้วก็เป่าเทียนวันเกิดที่อยู่ตรงหน้าของฝั่งแบมแบมแฟนคลับทุกคนก็พร้อมใจกันเป่าเทียนในฝั่งของตัวเองเหมือนกับว่าแบมแบมก็จะได้เป่าเทียนในฝั่งของแฟนคลับด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเหล่าแฟนคลับที่ร่วมใจกันทำโปรเจกต์วันเกิดให้กับแบมแบมส่วนช่องอมกของเราก็ขอใช้คลิปนี้ในการร่วมอวยพรวันเกิดของแบมแบมในวัยอายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับขอให้แบมแบมมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงปลอดจากโควิดแล้วก็กลับมาหาแฟนคลับชาวไทยบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่จะมาอวยพรวันเกิดแบมแบมพร้อมกับแฟนคลับชาวไทยใน แฮชแท็ก KingDoubleBDay นะครับผมแล้วก็หากใครที่อยากอวยพรวันเกิดของแบมแบมก็สามารถคอมเมนต์อวยพรวันเกิดของแบมแบมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อมก k-pop ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ถ้าหากมีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับแบมแบมหรือไอดอลในวงการ k-pop เราก็จะรีบมาอัปเดตให้กับทุกๆคนฟังสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอมก k-pop ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ